สวัสดีค่ะ คลิปนี้วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะมาทำขนมไทยโบราณ ขนมที่ว่าก็คือขนมอินทนิลกะทิสดกินกันนะคะ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหากินกันยากแล้วนะคะ ส่วนผสมและวิธีทำก็แสนจะง่ายๆนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใบเตยหอมสองสามใบนะคะ เราคนให้น้ำตาลกับเกลือละลายและได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ รอให้เขาเดือดเสร็จแล้วเราปิดไฟยกลงเลยนะคะ เราตักน้ำเย็นใส่ในกระมังนะคะ เสร็จแล้วเรายกน้ำเชื่อมวางลงในกระมังเลยค่ะ น้ำเชื่อมของเราจะได้เย็นไวๆนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยหัวกะทิอบควันเทียน ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา ใบเตยหอม สองสามใบเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วได้กลิ่นหอมของใบเตยออกมา เราไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเรายกลงปิดไฟเลยค่ะ เรามาทำในส่วนตัวของแป้งกันนะคะ ใช้ใบเตยหอมหนึ่งกำมือนะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ เสร็จแล้วเรานำลงปั่นเลยนะคะ เราใส่น้ำเปล่าลงไป เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ ปั่นเสร็จแล้วเรามาเทใส่ตะแกรงกรองค่ะ เราก็บีบคั้นเอาน้ำใบเตยออกให้หมดกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่แป้งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไปผสมในน้ำใบเตยกันเลยนะคะ เราทยอยเทแป้งมันลงผสมทีละนิดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัมค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเรายกขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนปานกลางเคี่ยวนะคะ เคี่ยวแล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ เราคนจนกว่าแป้งมันสุกและออกสีใสนะคะ พอเห็นว่าแป้งมันหนืดเป็นสีใสเข้มเสร็จแล้วเราปิดไฟยกลงเลยนะคะ พอยกลงมาแล้วเราปล่อยรอให้เขาอุ่นสักนิดนะคะ ก็เห็นว่าเขาอุ่นดีแล้วเราตักใส่ถุงพลาสติกที่ใช้กันความร้อนนะคะ ใส่ให้เต็มถุงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราตัดก้นถุงพลาสติกนะคะ แล้วตัดสาคูเป็นชิ้นๆลงไปในหม้อน้ำเชื่อมกันเลยนะคะ ขนมอินทนิลกะทิสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วละจ้า หอมในกลิ่นใบเตย หวานมันด้วยตัวกะทิอบควันเทียนนะคะ นุ่มนิ่มหนึบหนับอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ